สวัสดีค่ะเด็กๆ สัปดาห์นี้นะคะ ก็มาพบกับคุณครูฟิล์ม เราจะมาทำแบบฝึกหัดกันค่ะเด็กๆ ให้เด็กๆหยิบแบบฝึกหัด เรียนรู้บุคคลและสถานที่แวดล้อมตัวเด็กนะคะขึ้นมา หยิบขึ้นมาหรือยังคะ เมื่อหยิบขึ้นมาแล้วให้เด็กๆเปิดมาหน้าที่ 2หน้าที่2นะคะ เด็กๆจะเจอคนในครอบครัวเต็มเลย มีใครกันบ้างเรามาดูกัน คนนี้คือใครคะเด็กๆ เด็กๆคิดว่าเขาเป็นใครคะ คุณย่านะคะ แล้วคนนี้ล่ะคะ เด็กๆคิดว่าเขาคือใครคะ คนนี้เป็นคุณปู่นะคะ ต่อไปคนนี้ล่ะคะ คือใครเอ่ย คุณแม่นะคะ คนที่ใส่เสื้อสีชมพูเป็นคุณแม่นะคะ แล้วคนที่ใส่แว่นตาล่ะคะ คือ คุณพ่อนะคะ ต่อไป คนนี้ล่ะ คือ พี่ชายนะคะ ส่วนคนนี้ ก็คือ น้องวิว ให้เด็กๆลอง ให้เด็กๆนะคะ ขีดถูกนะคะ ขีดถูกแบบนี้นะ ถูกแบบนี้นะคะ ติ๊กถูกแบบนี้นะ ในทับภาพที่เป็นครอบครัวของเด็กๆนะคะ ให้เด็กๆขีดถูกทับบุคคลที่มีในครอบครัวของเด็กๆนะคะ เด็กๆมีใครกันบ้างในครอบครัว มีคุณพ่อ แบบนี้ ถ้ามีคุณแม่นะคะ ให้เด็กๆติ๊กถูกแบบนี้นะ แล้วมีใครอีก ถ้ามีคุณปู่เด็กๆก็ติ๊กถูก ถ้ามีคุณย่าเด็กๆก็ติ๊กถูกด้วย ถ้าเด็กๆมีพี่ชายหรือว่าน้องสาวเด็กๆก็ติ๊กถูกแบบนี้นะคะ ถ้าไม่มีในรูปนี้นะ ถ้าบุคคลในครอบครัวของเด็กๆไม่มีตามภาพนี้ ให้เด็กๆเล่าให้คุณพ่อคุณแม่ฟังนะคะ ว่าครอบครัวของเด็กๆมีใครกันบ้าง หน้าต่อไปนะคะ ให้เด็กๆเปิดมาหน้าที่3 จะเจอหน้าที่ของคนในครอบครัว มาฟังครอบครัวของน้องวิวกันค่ะว่าน้องวิวเล่าว่าอะไรกันบ้าง ครอบครัวของวิวมีความสุขมากค่ะ คุณพ่อไปทำงานหาเงินมาเลี้ยงครอบครัว คุณแม่ดูแลบ้านทำความสะอาด ทำอาหาร คุณแม่ดูแลบ้านทำอาหารให้ทุกคนรับประทาน คุณพ่อไปส่งวิวที่โรงเรียนทุกวัน วิวตั้งใจเรียนและเคารพ เชื่อฟังคำสั่งสอนของคุณพ่อคุณแม่ แล้วเด็กๆล่ะคะ ลองเล่าเรื่องสมาชิกในครอบครัวของเด็กๆ ว่าทำหน้าที่อะไรกันบ้าง ให้คุณครูฟิล์มฟังหน่อยค่ะ เมื่อเล่าเสร็จแล้วให้เด็กๆระบายสีคนในครอบครัวของน้องวิวนะคะ ระบายสีไปเลยโอเคค่ะ ครูฟิล์มก็เสร็จแล้ว เด็กๆเสร็จหรือยังคะ เมื่อเสร็จแล้ว หยิบหนังสือเล่มต่อไปกันเลยค่ะ เอาหนังสือแบบฝึกหัดเรียนรู้ตัวเด็กขึ้นมานะคะ เปิดมาหน้าที่10เด็กๆจะเจอ การเคลื่อนไหวร่างกาย ให้เด็กๆอธิบาย อวัยวะที่ใช้ในการเดิน ภาพนี้นะคะ เขากำลังเดินอยู่ ภาพนี้เด็กๆ2คนเขากำลังเดินอยู่ เขาใช้อวัยวะส่วนไหนในการเดินคะเด็กๆ ใช้อะไรคะ ใช้ขา ใช้ขานะคะ ใช้ขาในการเดินเด็กๆลองเดินดูสิครูฟิล์มจะลองเดินดูนะคะ เด็กๆลองเดินดูค่ะ ใช้ขาในการเดินนะคะ ใช้ขาในการเดิน โอเค ใช้ขาในการเดิน เด็กๆลองนับจำนวนภาพนี้ดูซิ ภาพเด็กที่ครูฟิล์มวงกลมไว้ เด็กๆลองนับดูสิคะว่ามีจำนวนกี่คน นับพร้อมกันนะคะ 1 2 มีกี่คนคะ มี 2 คน ให้เด็กๆระบายสีช่องที่มี2 ที่มีเลข2นะคะ ให้เด็กๆระบายสีช่องที่มีเลข2 ระบายไปเลย ระบายช่องที่มีเลข2นะคะ โอเค ต่อไปมาดู ภาพที่2กันค่ะ เด็ก3คนนี้เขากำลังทำอะไรอยู่คะเด็กๆ เขากำลังถือของ เด็กๆลองถือของเหมือนครูฟิล์มดูสิคะ เด็กๆลองถือของดู ครูฟิล์มลองถือของ เด็กๆลองถือของดูค่ะ ใช้อะไรในการถือของคะ อวัยวะส่วนไหนคะ ใช้อวัยวะส่วนไหนในการถือของคะเด็กๆ ใช้มือ ใช้มือในการถือของนะคะ แล้วเด็กที่ครูฟิล์มวงกลมเส้นสีแดงๆ มีกี่คนคะเด็กๆมานับพร้อมกันค่ะ 1 2 3 มีกี่คนคะ มี 3 คน ให้เด็กๆระบายเลข3เลยค่ะ เลข3 ระบายไปเลย โอเค ต่อไป ให้เด็กๆเปิดมาหน้าที่ ให้เด็กๆเปิดมาหน้าที่ 11 นะคะ หน้าที่ 11 สำรวจตัวเองเกี่ยวกับการดูแลทำความสะอาดร่างกาย แล้วระบายสีลงในช่องสี่เหลี่ยมนี้นะคะ ลงในช่องสี่เหลี่ยม ภาพไหนที่เด็กๆทำเป็นประจำ หรือว่าเคยทำ ให้เด็กๆระบายเลยนะคะ ครูฟิล์มก็จะระบาย ครูฟิล์มเคย ครูฟิล์มอาบน้ำ ครูฟิล์มอาบน้ำ ครูฟิล์มก็จะระบายในช่องสี่เหลี่ยมแบบนี้นะคะ ครูฟิล์มเคยสระผม ครูฟิล์มก็จะระบายช่องสระผม ใครล้างมือให้สะอาดหลังเข้าห้องน้ำบ้าง พอเข้าห้องน้ำเสร็จเราล้างมือตลอด ใครเคยบ้าง ถ้าเคยระบายไปเลยค่ะ ต่อไป ภาพที่ 4 ล้างเท้าให้สะอาดก่อนเข้าบ้าน ใครล้างเท้าให้สะอาดก่อนเข้าบ้านบ้าง ยกมือขึ้น ถ้าเคยระบายไปเลยนะคะ ถ้าภาพไหนที่เด็กๆไม่เคยทำ เด็กๆก็ไม่ต้องระบายนะ ถ้าภาพไหนที่เคยทำเราก็ระบายเลย โอเคค่ะ เด็กๆเสร็จหรือยังคะ เสร็จกันหรือยังเอ่ย ถ้าเสร็จแล้ว เด็กๆปิดหนังสือลง สำหรับวันนี้นะคะ เราก็มีทำการบ้านเพียง 4 หน้าด้วยกัน วันนี้ครูฟิล์มก็ต้องขอตัวลาเด็กๆไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้านะคะ สัปดาห์หน้าจะเป็นหน่วยอาหารดีมีประโยชน์นะคะเด็กๆ บ๊ายบาย